เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup
11:08 น.อนุทินมั่นใจยาฟาวิพิราเวียมีประสิทธิภาพรักษาโควิดหายต่อเนื่อง ย้ำไม่มีล็อกสเปค ATK ชี้ซีโนแวคมีคุณภาพต้านโควิด สั่งเพิ่มสร้างภูมิคุ้มกันหมู่เร็วที่สุด 11:29 น.จุดคัดกรองโควิด -19 ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะช่วงเช้าคนไม่แน่น ขณะเจ้าหน้าที่แบ่งตรวจ2รอบ เช้า 500 คนและบ่าย 500 คน 11:44 น.กระทรวงพาณิชย์เร่งพัฒนาผู้ประกอบการต่อเนื่องดันส่งออกช่วง 2 ปีกว่า 64,000 ราย ผ่าน 200 กิจกรรม ล่าสุด 11:57 น.ไทยร่วมใจแจ้งประชาชนที่มีคิวฉีดวัคซีนเดิม 16-31 สิงหาคม 64 ให้มาฉีดในวันที่ 25-27 สิงหาคมนี้ ส่วนคนท้อง Walk in ได้
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNews Roundup